ดูอย่างนกกา มันหากินเวลากลางวัน ดูเจ้านกเขาแมวนั้น มันหากินในยามค่ำคืน
ฤดูหนาวกำลังมา พ่อแม่นกคู่แคระก็เริ่มพาลูกออกจากรัง ช่วงนี้เหยื่อส่วนใหญ่ออกมาหากิน หลังสถานการณ์ฝนบ้านเรากำลังส่างลาฟ้า ทำให้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ นกเค้าแคระเป็นนกเค้าแมวขนาดเล็กที่สุดในทวีปเอเชีย มีขนาด สิบห้า เซนติเมตร หนัก หกสิบ กรัม พบมากบริเวณป่าดิบชื้น เป็นนกหากินกลางวัน ไม่เหมือนนกเค้าแมวชนิดอื่นที่หากินตอนกลางคืน มีรูปร่างอ้วนกลม มีขนสีน้ำตาลลาย หัวกลมโต หน้าแบน ตาโตสีเหลือง ปากสั้นโค้ง งุ้มแหลม มีขนเส้นเล็กๆ คล้ายหนวดแมวอยู่รอบๆโคนปาก ทำหน้าที่เป็นเครื่องนำทาง ขาสั้นแข็งแรง เล็บสีดำ ตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะเหมือนกัน กินสัตว์ขนาดเล็ก โดยเฉพาะฤดูฝนจะอ้วนกว่าปกติ เพราะอาหารอุดมสมบูรณ์นอกจากนี้ยังเป็นตัวกำจัดศัตรูพืช และรักษาความสมดุลของธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ
แต่เขาแคระเนี่ยก็จะกินทั้งตั๊กแตน แล้วก็พวกหนูเล็กๆ หรือว่าแม้กระทั่งนกด้วยกันที่เล็กกว่าหรือขนาดใกล้เคียงกัน สามารถควบคุมศัตรูพืชเนี่ยได้คู่หนึ่งก็ได้ประมาณไร่ถึงสองไร่ และทำให้เกษตรกรเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายพวกสารเคมีได้เยอะเลยครับต่อปี
นกเค้าแมวแคระทำรังวางไข่ช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีตามโพรงไม้ วางไข่ครั้งละ สามถึงห้า ฟอง ในช่วงปลายฤดูร้อนต้นฤดูฝน นกเค้าแมวแคระมีสถานะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองในประเทศไทยค่ะ